สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับกับเกม Minecraft นะครับผมตอนนี้เนี่ยทางฝรั่งเนี่ยก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะครับผมทาง Minecraft เนี่ยเขาก็เลยจัดกิจกรรมนะครับ Summer นะครับผมคล้ายๆกับกิจกรรมวันคริสต์มาสตอนปีใหม่อะครับที่มันจะเป็นกิจกรรม login รายวันแล้วก็แจกของไปเรื่อยๆนะครับผม วิธีรับเนี่ยก็คือเข้ามาที่ Market นะครับผม อ่าเห็นไหมคุณจะเห็นเลยครับเนี่ย Summer นะครับผมแล้วก็ Get Item Now นะครับ มันจะขึ้นอยู่บนหัวของ Market เลยนะครับผมก็กดเข้าไป Get Item Now นะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับผมคุณก็กดที่ฟรีอ่ะ Day หนึ่งฟรีครับผม นี่ครับแล้วก็จะได้ skin หมวกเอ่อ หมวกอะไรวะเนี่ยหมวกคนงานเหมือง <laughs> น่าจะ อันที่สองนะครับก็ปลดล็อก แขนอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมเป็น skin นะครับเอาไว้แต่งตัวนะครับ ก็เนี่ยครับผมข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น day สาม day สี่ day ห้าไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่วันเอ่ย ทั้งหมดสิบสี่วันนะครับผมก็เข้ามารับได้นะครับสิบสี่วันก็ไม่ต้อง login ทุกวันก็ได้นะครับผมคือมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับเข้ามารับวันสุดท้ายวันที่สิบสี่เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมเข้ามารับนะครับ เพราะว่าถ้าลืมเนี่ยเดี๋ยวกิจกรรมมันจะหายไปแล้วก็มันจะเข้ามารับไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นรูปปลาแซลมอนตัวใหญ่เนี่ยครับมันจะแจกของใหญ่นะครับถ้าเป็นแบบตอนคริสต์มาสเนี่ยครับมันจะแจก map ทำฟาร์มกับ map มินิเกมที่เป็นเอ่อ SimCity สร้างเมืองนะครับผมให้เราไปเล่น ก็ถ้าไปซื้อเองข้างนอกก็หลายร้อยอยู่นะครับผมอันนี้เขาก็เอามาแจกให้ฟรีนะครับ ก็เข้ามารับกันได้นะครับผม สำหรับ ไอ ดี เถื่อนนั้นผมไม่แน่ใจว่ารับได้หรือเปล่านะครับก็ใครที่ใช้ ไอ ดี เถื่อนเข้าไปดูนะครับผมถ้ารับได้ก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับข้างล่างว่าเออไม่ต้อง ไอ ดี แท้ก็รับได้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเทศกาลลดราคาด้วยนะครับผม ลดราคานั่นนู่นนี่นะครับซึ่งผมก็ไปโดน Resource Pack ใหม่มาแล้วนะครับผมใครสนใจอะไรก็มาเปิดดูได้นะว่ามีอะไรลดราคาหรือเปล่านะครับ นี่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่รับได้เลยนะครับผมของฟรีไม่ต้องรอวันก็คือเป็น map กิจกรรมฤดูร้อนนะครับผมเป็นเทศกาลนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ รับไปเลยนะครับผมมารอโหลดแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เข้าไปดูกันว่าไอ้เจ้า map เนี่ยมันมีอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน เห็นในตัวอย่างนะครับมันจะเป็นพวก มินิเกมต่างๆนะครับให้เรามาเล่นกัน จัดไปครับผม อ่าเข้ากันไปแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค มาแล้วผม มีอะไรบ้างเนี่ย เอ่ออันนี้น่าจะเป็นช่อง YouTube ของคนที่สร้างแบบนะครับแล้วก็มี Discord ด้วย เราอยู่ในไหนนะครับผมอยู่ในเรือนะครับ มาสำรวจกันว่า เอ ฮึบ โอ้ ได้ resource pack ด้วยนะครับ เพราะว่าบันไดนี้ไม่ใช่บันไดแบบธรรมดานะครับ นี้ก็เป็นโซ่ ไก่นะครับผม นะ ได้ไก่สีเหลืองนะครับ อันนี้อะไรสักอย่างหนึ่งครับ ช่างมันนะ เราจะไม่อ่านนะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นทางไปสู่มินิเกมต่างๆนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ขายตั๋วนะ ticket อะไรสักอย่างหนึ่ง ทางนี้ไปไหนเนี่ย ฮึบ โอ้ กระโดดสูงครับ เอ้ย โอ้ โอ้ ร่วงนะครับผม อ่ะ น่าจะเป็นมินิเกมกระโดดนะครับ ขึ้นไปข้างบนเนาะ ทำไมผมไม่ตั้งเป็น Creative เนี่ย <laughs> มาตั้ง Survivor แล้วก็บินไม่ได้นะครับ มีแคมป์ไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชายหาด อันนี้อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะต้อง เอ่อ มีเพื่อนมาเล่นนะครับ เล่นคนเดียวนี้ไม่น่าจะสนุกเนาะ เพราะว่ามันเป็นมินิเกมมันก็ต้องเล่นแข่งกันใช่ไหมล่ะ มีไอติมขายด้วยนะครับผม ไอติม ป๊อปคอร์นนะครับ เอ่อ โดนัท อ่ะ เอาตั๋วมาแลกโดนัทได้นะครับ Resource Pack ก็สวยอยู่นะ <laughs> มีไก่เลย ทำไมก่อนนี้นี่มีไก่เต็มเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมินิเกมอะไรนะ ปลากัวหรือเปล่าที่มันเป็นแข่งกระโดดนะครับผม เข้าทางไหนเนี่ย โอเค เข้าทางนู้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นไอ้กระโดดดูก็ได้ครับผม น่าจะเล่นได้อยู่ อันนี้ก็มินิเกมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า มีสมุดให้อ่านด้วยนะครับ โดด หรือกระโดดไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เราน่าจะมาผิดทางหรือเปล่านะ มันน่าจะเริ่มจากฝั่งนู้นแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดมาทางนี้เนาะ หรือว่ามันเป็นสวนน้ำ <laughs> ผมเข้าใจผิด โอ้ มีเก้าอี้ด้วยครับผม โอ้ นั่งได้ด้วยครับ โคตรเท่ฮะ resource pack นี้ อันนี้มัน เหมือนจะเป็นสวนน้ำมากกว่าเนาะ มันไม่ใช่ที่เล่นกระโดดนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำอ่ะผมเข้าใจผิดนะครับนึกว่าเป็นที่ให้กระโดดเล่น สวัสดีนะครับผมสระว่ายน้ำมีเครื่องลงเครื่องเล่นมีสองบ่อแยกกันด้วย น่าเอาไปทำในเอาชีวิตรอดเนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนอืม อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะก๊อป อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อยิงเป้าครับยิงเป้า มายิงเป้ากันสักหน่อยครับ เอ้ยยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย ดูครับผมผมได้กี่แต้มแปดแล้ว เออมันมีเวลาจำกัดไหมเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนยิงได้เรื่อยๆเลย อันนี้เป็นคำสั่งของเขานะครับไม่สามารถที่จะเอาไปทำในโลกเอาชีวิตรอดได้นะ <laughs> ถ้ามันทำได้นี่ผมว่าน่าจะเจ๋งดีนะเนี่ยแบบมีเป้าห้อยลงมาแล้วก็ให้ยิงนะครับ แต่ว่าในเอาชีวิตรอดเนี่ยไอ้บล็อกนี้มันจะเป็นบล็อกแค่ยิงโดนแล้วจ่ายไฟเฉยๆนะครับมันไม่สามารถที่จะพับขึ้นไปแบบนั้นได้ พอยังเนี่ยโอ้อ๋อถ้าเราออกจากโซนนี้มามันก็จะออกเกมให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ได้ตั๋วมาตั๋วก็เป็นเงินเอาไปซื้อของเอาไปซื้อโดนัทแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ปึ๊บ โบลิ่งเหรอ อ๋อให้เราตีอันนี้ครับผมให้ทะลุประตูไม้ โอ้เราก็ใส่แต่มุมนี้อะดิ อ่าลองแบบชิ่งมากครับ ติดติดเอาติดครับผม เอ่อเหมือนกันนะครับทั้งสามเลนน่าจะเป็นแบบ โยนลูกบอลให้เข้าข้างหลังครับ โอเคไปครับผมไปที่อื่นกันต่อ เอ่อซื้ออมยิ้มก่อนครับสักอันหนึ่งใช้ราคาห้าตั๋ว จัดมาครับผมอมยิ้ม กินแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> นะเอาแต่ว่าผมก็ชอบนะมันเป็นแบบสไตล์งานคาร์นิวัลดีนะครับ อันนี้โดดไปไหนเนี่ย ตกลงมาผมจะตายไหมเนี่ย อันนี้น่าจะคล้ายๆกับเอ่อบ้านอะไรนะบันจี้จัมป์ป่ะให้เรามากระโดดเล่นนะครับ ส่วนอันนี้ อ๋อชุดบาสครับผมชุดบาส เอ้ยไม่ลงเฉยเลย <laughs> เอ้ยทำไมไม่ลงอ่ะ เอ้าประตูปิดอีก <laughs> ทำไมประตูมันปิดใส่อย่างนี้ล่ะ โอเค อ่านี้ก็มีชุดบาสนะครับผม ชุดบาส เอออันนี้คืออะไรหนอ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย แพลตฟอร์ม อะไรสักอย่างนี่กระโดดดึ๊เออล่วง อ๋อ แข่งกระโดดสูงหรือเปล่า ทำใหม่ครับ ขออีกรอบหนึ่ง โอ้ ตกสูงไม่เป็นไรฮะ ไม่ตาย ฮึบ ทำไมอ่ะ โอ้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 อย่าทำผม อย่าทำผม ไม่ลงเว้ย ไม่ลงเว้ย อ๋อ มันต้องขึ้นมาที่แท่นหิน แล้วก็รีบกระโดดไป ฮึบ เออ ไม่ลงโว้ย ไม่ลงโว้ย แล้วผมจะขึ้นไปข้างบนได้ไงวะเนี่ย ฮึบ โอ้โอ้ ขึ้นไม่ได้ โอเค ยอมแพ้ครับผม มา เอาไว้ใครสนใจก็มาเล่นกันที่หลังนะครับผม เอ้ย บินได้ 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 อันนี้คืออะไรหนอ อ๋อ ตกเป็ดครับผม ตกเป็ด เก็บ นะครับ ใครอยากประลองความแม่นของการตกปลานะครับผม มาเล่นได้ตรงนี้
About it, like everything's water.
อันนี้ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง ว่ะ ล่วง อ้าว อยู่ดีๆก็เฟลเฉยเลย มันน่าจะให้เรากระโดดกระโดดแล้วก็ไปยืนตรงกลางละมั้งครับ แล้วก็ให้ไปสู้กันละมั้ง นะ มันมีคู่มือการเล่นอยู่แหละ แต่ว่าผมขี้เกียจอ่าน <laughs> มันลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ฟึบ อ้าว ล่วงไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยอะ ล่วงแล้ว อันนี้อาจจะต้องเล่นหลายคน แล้วก็ไปยืนกันตรงกลาง เดี๋ยวผมขอแก้ตัวกับไอ้นั่นอีกรอบหนึ่งครับผม ที่มันกระโดดขึ้นไปบนหน้าผานะ ผมคิดว่ารอบนี้ผมจะกระโดดให้ได้นะครับ ไปทางขึ้นกันก่อนดีกว่า กระโดดน้ำนะครับผม ปึ๊บ ไม่ถึง อ๋อ มันขึ้นทางนี้ได้นี่หว่า สงสัยจะต้องวิ่งครับ แล้วกระโดด ปึ๊บ อ้าว ไม่ขึ้น กระโดดยังไงเนี่ย ฮึบ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แอบโกงนิดหน่อยนะผม หรือว่ามันต้องกระโดดมาทางนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก ฮึบ โอ้ มีพลุด้วยครับผม จุดพลุ จุดพลุ ฮึบ ผมต้องขึ้นไปตรงนั้นสินะ ปึ๊บ โอ้ ถึงพอดีนะครับ อ๋อ แล้วก็ให้เรากระโดดเข้าห่วงนี้เหรอ เอาห่วงไหนดีครับ ห่วงไหนดี ห่วงเหลืองนี่แล้วกัน น่าจะกระโดดง่ายดีนะครับผม ปูม อ้าว ไม่ใช่ มั่ว <laughs> เอาห่วงฟ้าก่อน แล้วก็ห่วงเหลือง โอ้ ห่วงฟ้าไม่ได้ครับผม ได้แต่ห่วงเหลือง อ๋อ มันต้องกระโดดให้หมดเหรอ จริงๆนะครับผม โดดหนึ่งรอบก็ได้หนึ่ง ticket นะครับ ได้ตั๋วหนึ่งใบ ปึ๊บ อ่าครับ สองห่วง สองห่วง โอ้ ไม่ได้ครับผม <laughs> โอ้ ชีวิตครับผม อ้าว แล้วออกจากเกมนี้ยังไง ฮัลโหล ขอออกจากเกมนี้หน่อยสิ อ๋อ มันมีตรงนี้ด้วยนะครับผม มีให้กระโดดหลายที่ ปึ๊บ โอเค อ่ะ เอามาเล่นกันคร่าวๆนะครับผม ใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้นะครับ เล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกแข่งกันทำแต้มนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปรับของฟรีกันนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม